สวัสดีครับ พบกันคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปใบรายการ ซึ่งจากที่รีวิว โซนเนื้อหายากในคลิป อี พี สาม นะครับ ตอนนั้นก็ยังไม่มีใบรายการออกมานะครับ เราก็ได้แต่ คาดเดานะครับ ว่าแต่ละรุ่นแต่ละเนื้อ จะเป็นอย่างไรนะครับ ว่า เนื้อไหนจะน้อยเนื้อไหนจะมากแต่ละท่านก็ยังไม่รู้นะครับ ซึ่งใบรายการก็ เพิ่งทยอยออกมานะครับ ผมก็เพิ่งได้เห็นนะครับ ได้จากเพจ ของ พระเหรียญภูพานนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมานะครับ ผมก็ดาวน์โหลดมาแล้วก็เอามาแชร์ต่อนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เนื่องจากที่คลิปรีวิว อี พี สาม ที่ว่ามาดูเนื้อหายากกันนะครับ อันนี้เราก็จะมาดูเป็นใบของจริงนะครับ เป็นใบรายการจัดสร้างวัตถุมงคลนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูชัดๆนะครับ นี่นะครับ หนังสือรับรองวัตถุมงคลทำเนียบรุ่นนะครับ วัตถุมงคลไตรมาส63 พระครูวินิตนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ ก็จะมีอยู่ตามที่รู้ๆกันนะครับ ก็ห่วงเชื่อม พิมพ์ครึ่งองค์ เหรียญสร้างบารมี พิมพ์เต็มองค์ เหรียญเสมาวัดหนัง พิมพ์เต็มองค์ เหรียญนั่งพานโภคทรัพย์ พิมพ์เต็มองค์ เหรียญเสมาเสือคาบแก้ว พิมพ์ครึ่งองค์นะครับ ก็ระบุวัดหนองบัวนครสวรรค์นะครับ พุทธาภิเษกนะครับ เน้นนะครับ นี่นะครับ อุโบสถนะครับ วัดห้วยด้วนวันที่เจ็ดมีนานะครับ อันนี้ใบรายการ เดี๋ยวผมจะโหลดไว้ใต้คลิปนะครับ ท่านใด ที่ จะดูนะครับว่าแต่ละรายการสร้างเนื้อไหนมั่งก็ เข้าไปดูได้นะครับ นี่นะครับ ก็ถวายปัจจัยเงินสดรวม สิบ ล้านบาท เพื่อสร้างวัตถุมงคล หนึ่ง วัตถุประสงค์นะครับ นะครับ รุ่นไตรมาสวัตถุประสงค์ในการสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ แล้วก็เพื่อเผยแผ่บารมีหลวงพ่อพัฒน์นะครับ อันนี้เป็นลายเซ็น พระครูวินิตปุญญกรนะครับ หรือว่าหลวงพ่อพัฒน์นะครับ เจ้าวาดวัด ฐานทหาร หรือว่าวัดห้วยด้วนนะครับ แล้วก็ พระนิโรธลักขิตนะครับ อ่านผิดต้องขออภัยนะครับ หลวงพ่อสุนทรขันติโกนะครับ อันนี้เป็น จากวัดนะครับ เดี๋ยวเรามามาดูกันคร่าวๆนะครับ ตอนนี้เพิ่งทยอยออกมานะครับ ใบรายการพระ เพิ่งทยอยออกมานะครับ มีตอนนี้มีแค่สองรายการนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเพื่อที่เราไป หลายท่านก็อาจจะเก็บเนื้อที่มันสร้างน้อยหรือเนื้อที่หายากนะครับก็ เผื่อเราไปเจอตามแผงพระหรือตามที่เพื่อนๆมารีวิวหรือปล่อยประมูลนะครับเราจะได้รู้ว่าเนื้อไหนที่มันสร้างน้อยนะครับเนื้อไหนจะหายาก เนื้อไหนนิยมนะครับก็ดูจากเนื้อนี่นะครับเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูทีละรายการนะครับช้าหน่อยนะครับหรือท่านอาจจะไปโหลดเอาใน เดี๋ยวผมจะลงไว้ใต้คลิปนะครับ ตัวนี้นะครับก็สร้างบารมีนะครับพิมพ์นี้ก่อนนะครับพิมพ์เหรียญสร้างบารมีพิมพ์เต็มองค์ก็คือล้อพิมพ์จากหลวงพ่อคูณหนึ่งเก้านะครับตรงนี้ ก็ ในรายการจองก็จะมีเนื้อทองคำนะครับสร้างสิบเก้าเหรียญนะครับโค้ดนะครับหนึ่งถึงสิบเก้านะครับ แล้วก็เนื้อเงินหน้ากากทองคำหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับหนึ่งถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับอันนี้ตรงนี้เราก็จะดูได้นะครับ เลขโค้ดโค้ดหมายเลขนี้นะครับเพราะว่า ก็อาจจะมีแบบบางท่านเอาเนื้อเงินธรรมดาไปลงยาอะไรนะครับเราก็ต้องดูเลขโค้ดนะครับว่ามันตรงกับเลขโค้ดไหมนะครับ อันนี้เรามาดูนะครับอันนี้รายการลุ้น โซนพิเศษเนื้อเงินนะครับก็ส่วนใหญ่ลงยาก็จะสร้างน้อยนะครับ นี่นะครับ ส่วนใหญ่เนื้อเงินลงยาจะสร้างน้อยนะครับเลขโค้ดก็จะต่ำๆนะครับสังเกตดูนะครับ ถ้าลงยาไม่เกินร้อย ไม่เกินเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับเลขโค้ดสำหรับรุ่นนี้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นเนื้อเงินธรรมดาก็สองห้าหกสามนะครับ ก็เป็นปีปีที่สร้างเลยนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับนี่นะครับ เนื้อเงินสร้างจำนวนนี้นะครับจำง่ายๆนะครับส่วน เนื้อเงินอื่นๆนะครับก็สร้างน้อยนะครับเงินไม่ตัดปีก หลังเรียบหน้ากากทองคำเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับ เงินหลังเรียบส่วนใหญ่เนื้อเงินก็จะสร้างน้อยนะครับ แล้วเรามาดูโซนพิเศษนะครับ ก็ชุบทองลงยาแดงหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ อันนี้หายากนะครับ ชุบเงินลงยาจีวร สร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับอันนี้นะครับชุบเงินนะครับเขาเขียนชัดเจนนะครับชุบเงิน ลงยาจีวรนะครับสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญสร้างน้อยนะครับ ทองแดงลงยาขาวเก้าร้อยเก้าสิบเก้านวะนะครับ นวะนี้สร้างน้อยนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ นวะโรงยาจีวรนะครับอัลปาก้าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าทองเหลือง ทองเหลืองหรือ โรงยาสีเขียวนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า พายเงินนะครับโรงยาสีเขียวเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ พายเงินโรงโรงยาแดง เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับเนื้อพายเงิน ก็สร้างน้อยนะครับเก้าร้อยกว่า แต่พายเงินลงยาจีวรเยอะหน่อยนะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับก็ดูโค้ดนะครับว่าเหรียญท่านจะบางบางทีก็ดูยากนะครับอันไหนชุบเงินอันไหน อันไหนเป็นพายเงินนะครับต้องดูผมก็ยังดูแยกยังแยกยากนะครับเดี๋ยวผมต้องไปดูเช็คตามตาม serial number นี้นะครับว่าว่าจะเป็นพลายเงินหรือชุบเงินนะครับเพราะผมดูบางเหรียญ แบบหนานะครับหนาชุบหนาผมก็ว่าน่าจะเป็นชุบเงินนะครับนี่นะครับ บางเหรียญก็เป็นพลายก็คือจะวิบวิบวับวับอันนี้ความเข้าใจส่วนตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเช็คกันนะครับว่าโค้ดต่างๆนะครับว่ามันจะตรงกันไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปเช็คอีกทีหนึ่งนะครับว่าเหรียญที่ผม ที่ลงไปในคลิปก่อนนะครับ อี พี สาม นั้น จะจะเป็นอย่างไรนะครับ ว่าจะเป็นพลายเงินหรือจะเป็นชุบเงินนะครับทีนี้เรามีใบรายการเราก็จะเช็คง่ายนะครับ แล้วก็ลุ้นนอกลังนะครับโซนพิเศษนะครับเหรียญหน้ากากอันนี้รับรองนะครับ ส่วนใหญ่จะสร้างน้อยนะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ อันนี้ อันนี้ก็คือพิเศษนะครับแบบยกลัง ก็คือ มหาชนวนหน้ากากเงินนะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ทองฝาบาททองแดงหน้ากากเงิน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับ อันนี้ลุ้นเนื้อแบบยกลังโซนพิเศษนะครับเหรียญหน้ากาก อันนี้หน้ากากเงินนะครับ มีมหาชนวนทองฝาบาททองแดงนะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ อันนี้โซนหน้ากากสร้างน้อยนะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับมีหลายพิมพ์นะครับ อันนี้โซนธรรมดานะครับ ลุ้นเนื้อโซนธรรมดาก็สร้างน้อยนะครับนวะนวะสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอัลปาก้า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนื้อชนวนผิวด้านนะครับ เนื้อมหาชนวน สองพัน กว่านะครับทองฝาบาท สองพัน กว่าเนื้อทองสัตตะ สามพันเก้าร้อย นะครับที่สร้างเยอะที่สุดก็จะเป็นทองแดงนะครับกับ ลมดำกับลมมันปูนะครับหรือที่เรียกว่าพายลุงนะครับลมมันปูสร้าง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็เนื้อทองแดงพลายเงินก็สร้างเยอะนะครับหมื่นกว่าเหรียญนะครับ เนื้อชุบทองโบราณเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเนื้อชุบเงินโบราณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญก็ดูโค้ดนะครับบางทีก็ ดูยากเหมือนกันนะครับว่าจะเป็นเหรียญเนื้ออะไรนะครับ ก็ต้องค่อยๆศึกษากันไปนะครับ ที่คลิปที่แล้วก็ผมก็ลองคาดเดานะครับว่าเหรียญไหนจะสร้างน้อยนะครับอันนี้เราก็มีใบรายการนะครับ สร้างบารมีก็มีสองบล็อกอีกนะครับ นี่นะครับมาดูสาเหตุทำไมมีสองบล็อกนะครับสร้างบารมีนะครับบล็อกแรกเนี่ย นี่นะครับเนื้อเงิน สามร้อยกว่านวะสามร้อยกว่าอันปาก้าพันสองนะครับนี่นะครับไล่มาพันสองเนื้อทองเหลืองเหลืองนะครับพันสองพลายเงินเนื้อพลายเงินพันสองนะครับเนื้อทองแดงผิวไฟ นะครับ เนื้อพิเศษชุบทองโบราณเนื้อพิเศษชุบเงินโบราณหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญก็ดูโค้ดนะครับ สร้างบารมีบล็อกแรกนะครับ อันนี้ก็น่าจะสรุปจาก จาก เนื้อจากโซนข้างบนนะครับเพราะว่ามันจะมีสองบล็อกนะครับสาเหตุนะครับเหรียญสร้างบารมีบล็อกแรก พิมพ์อ้วนไปนะครับจัดสร้างขึ้น แบบแรกแต่ ทางทีมงานเห็นว่างานออกมายังสวยไม่พอนะครับ กับความต้องการที่จะสร้างบารมี นะครับให้คล้ายพิมพ์เหรียญสร้างบารมีหนึ่งเก้าหลวงพ่อคูณนะครับซึ่งเหรียญบารมีหนึ่งเก้าหลวงพ่อคูณนั้นโอ้โหเนื้อทองแดงก็ราคาลิบแล้วนะครับ อันนี้เราก็เก็บได้ทุกเนื้อทุกทุกพิมพ์ทุกเหรียญนะครับเพราะดูแล้วก็สร้างไม่เยอะนะครับถ้าเทียบกับ จำนวน ประชากรนะครับของเรานะครับสร้างนิดนิดเดียวนะครับแต่ละพิมพ์ นะครับสร้างน้อยนะครับเก็บได้ทุกเนื้อนะครับไม่จำเป็นนะครับแล้วแต่เราชอบนะครับ บางท่านก็ชอบเนื้อนวะนะครับนี่นะครับสร้างน้อยนะครับเนื้อนวะ อัลปาก้าก็เยอะหน่อยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูห่วงเชื่อมนะครับหลวงปู่ทิมห่วงเชื่อมนะครับ ห่วงเชื่อมพิมพ์ครึ่งองค์นะครับ มาดูนะครับเนื้อทองคำก็แบบรายการจองนะครับไม่ได้ลุ้นนะครับอันนี้ต้องคนที่จองถึงจะได้นะครับ แล้วก็มาดู ลุ้นเนื้อ แบบยกลังนะครับ ก็เนื้อเงินก็สร้างเท่ากันนะครับนี่นะครับ เนื้อเงินนี่หายากทุกเหรียญนะครับ จะมีเงินธรรมดาเท่านั้นนะครับที่ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เหรียญนะครับก็ถือว่าน้อยนะครับก็ถือไม่เยอะนะครับ อย่างเหรียญอื่นก็โอ้โหสร้างน้อยมาก เก็บได้เก็บนะครับ <laughs> แล้วก็รายการลุ้นเนื้อแบบยกลังโซนพิเศษนะครับ ชุบทองลงยาแดงลงยาเขียวนะครับสร้างน้อย ลงยาฟ้านะครับชุบชุบเงินชุบนาคนะครับโอ้โหมีหลายชุบนะครับทองแดงผิวไฟ ลงยาจีวรโบน้ำเงินนะครับโอ้โหตรงนี้นะครับสร้างน้อยนะครับ เห็นไหมครับ ลงยาจีวรโบน้ำเงิน นะครับผิวลงยาจีวรโบแดงนะครับที่ผมให้ดูเมื่อวานนะครับ ใน อี พี ที่สามใครยังไม่ดูย้อนกลับไปดูนะครับบางเหรียญผมก็อาจจะรีวิวผิดนะครับเพราะว่ามันยังไม่มีใบรายการนะครับสำหรับใครที่ ย้อนกลับไปดูนะครับ อี พี สามนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้นะครับให้ให้คลิกไปดูนะครับของผมเจอนะครับสองเหรียญนะครับโอ้โหหายากจริงๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ลองไล่ดูนะครับรายการลุ้นเนื้อนะครับ ชุบทอง ลงยาแดง ชุบเงินชุบนาคนะครับทองแดงผิวไฟนะครับ ลงยาจีวรโบน้ำเงินนี่นะครับหายากโบแดงก็พันกว่าเองนะครับถือว่าสร้างน้อยนะครับ สร้างน้อยกว่าเนื้อเงินเนื้อเงิน เนื้อเงินธรรมดานะครับเนื้อเงินธรรมดาสร้างอยู่ สองพัน กว่านะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับอันนี้ ผิวทองแดงสร้างแค่เก้าร้อยกว่าเหรียญนะครับตรงนี้เรามาดูนะครับ รายการรุ่นเนื้อแบบยกลังซนพิเศษนะครับมหาชนวน สองพัน กว่านะครับ สองพันเก้าร้อย ทองแดงฝาบาทหน้ากากเงินนะครับทองแดงหน้ากากนวะเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับโอ้โหหายากเหมือนกันนะครับ ถือว่าสร้างน้อยนะครับทองแดงหน้ากากนวะนะครับนี่นะครับโอ้โห ใครมีก็เก็บทุกเนื้อนะครับไม่จำเป็นต้องเก็บเนื้อเงินนะครับทองแดงเนื้อชุบอะไรก็เก็บได้นะครับเพราะว่าสร้างน้อยนะครับบางรุ่นบางเหรียญ ก็ตามเก็บกันนะครับ นี่นะครับส่วนเนื้อธรรมดานะครับนวะก็สร้างน้อยนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อัมปาก้า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนื้อชดวนผิวด้านนะครับ สองพันเก้า ร้อยเก้าสิบเก้า เนื้อมหาชนวนนะครับมช อันนี้เนื้อธรรมดานะครับ เนี่ยครับ สองพันเก้าร้อย นะครับเนื้อทองสัตตะ สามพันเก้าร้อย ที่เยอะหน่อยก็เนื้อธรรมดาก็จะเป็น ลมดำนะครับแล้วก็มันปูนะครับ เก้าพัน กว่า แล้วก็เนื้อทองแดงพลายเงินนะครับ หมื่นกว่านะครับเนื้อชุบทองโบราณเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ก็ชอบเหรียญไหนก็ไปเก็บกันนะครับเดี๋ยวเราจะ แปะลิงก์ไว้นะครับด้านล่าง สำหรับห่วงนะครับห่วงเชื่อม พิมพ์ครึ่งองค์แบบเชื่อมห่วงนะครับอันนี้น่าจะสร้างน้อยนะครับแบบเชื่อมห่วงที่ผมให้ดูท้ายคลิป อี พี สาม นะครับท่านใดยังไม่ได้ดูตามไปดูนะครับคลิป อี พี สาม นะครับนี่นะครับห่วงเชื่อมพิมพ์ครึ่งองค์นะครับโอ้โห นี่นะครับเนื้อเงินมีแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับ เงินหน้ากากทองคำหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าหมดเลยนะครับที่เป็นห่วงเชื่อมนะครับ แบบเชื่อมห่วงนะครับตัวนี้นะครับอัมปาก้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เนื้อมหาชนวนเก้าร้อยกว่านะครับ แล้วก็เนื้อทองเหลืองเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับเนื้อทองแดงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าโอ้โห แล้วก็พิเศษนะครับเนื้อชนวนหน้ากากเงินเก้าสิบเก้านะครับ เนื้อทองเหลืองหน้าเงินเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับ โอ้โหท่านใดมีก็ตามกันนะครับแบบ แบบเชื่อมห่วงนะครับอันนี้แบบพิเศษนะครับผมมีสองเหรียญนะครับน่าจะเก็บ นะครับ มีออกมาแค่สอง สองรายการนี้นะครับเดี๋ยวก็ฝากกดติดตามกันนะครับเดี๋ยวมีรายการที่สามที่ที่สี่ที่ห้าแบบพิมพ์อื่นๆก็จะมา รีวิวให้ดูนะครับมาไลฟ์ให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับวันนี้อาจจะมีเสียงรถยนต์เสียงอะไรรบกวนนิดนึงนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับรุ่งอรุณ lifestyle นะครับแล้วก็ฝาก กดติดตามทางเพจด้วยนะครับเพจ เพจ ของเรานะครับบารมีหลวงพ่อพัฒน์เดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ข้างล่างนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเพจเรารับประกัน พระแท้ตลอดชีพนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ บางบางบางทีพิมพ์เนื้อหายากก็อาจจะราคาแรงนิดนึงนะครับเนื้อเดี๋ยว ตอนนี้ผมก็น่าจะมีราคากลางแล้วนะครับเพราะเราเห็นใบรายการนะครับบางที ช่วงแรกๆไม่มีใบรายการเราก็ไม่รู้ว่าพิมพ์ไหนสร้างน้อยสร้างมากนะครับราคาอาจจะกระโดดไปนะครับ บางพิมพ์ก็อาจจะราคาถูกไปนะครับก็ ก็ฝากติดตามกันนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันคลิปต่อไปขอบคุณครับ